เมื่อพระอนุรุทธะได้ประกาศพระอานนท์ได้ประกาศว่าตอนนี้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็จึงได้ พระสงฆ์ที่ ทำหรือว่าเป็นพระอรหันต์ก็ปลงธรรมสังเวช แต่ว่าพระที่ยังโสดาบันเช่นพระอานนท์ก็โศกเศร้าร้องไห้กลิ้งเกลียกไปมานะครับ แล้วก็ท้าวสักกะจึง อุทาน หรือว่า อนิจจาวตสังขาราอุปาดวายธรรมิโนอุปจิตตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข เป็นอุทานของท้าวสักกะคือการเข้าไปสงบแห่งสังขารนั้นมีความสุขอย่างยิ่งนี่เป็น จากนั้นก็มีการว่า สังครีตดนตรี ที่ดอกไม้มณฑารพดอก ที่ได้ หล่นลงมาบูชาพุทธศิละของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ได้ <coughs> บูชาที่ สารมโนทยานนี้เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นก็จึงได้ นำไปที่มกุฏพันธนเจดีย์ ที่ มกุฏพันธนเจดีย์ก็เป็นสถานที่สวมมงกุฎของเจ้ามละ ก็จึงได้ <coughs> มีความเหมาะสม ก็ห่างจากนี้ไปประมาณกิโลกิโลกว่าๆครับ ได้นำไปแต่ว่าพอ พราหมณ์ทั้งแปดคนได้ยกก็ไม่สามารถได้ยกขึ้นได้เพราะว่า เขาจะยกขึ้นไปทางทิศเหนือแต่ว่าเทวดานั้นมีความประสงค์จะยกเข้าไปทางทิศใต้เพราะว่า ในบริเวณนี้ก็จะมีแต่เศรษฐีคหบดีมีแต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ คนที่จะเข้ามาก็ มันคนจนก็ไม่มีสิทธิ์หรือว่ามันก็เข้ามายากลำบากเพราะคนมันเยอะ เพื่อจะให้ยกสรีระของพระพุทธเจ้าไปผ่านตัวเมืองให้ประชาชนได้บูชาสักการะ นะครับไปทางทิศทิศเหนือนะครับแล้วก็ผ่านไปที่มกุฏพันธนเจดีย์ จากที่ได้ เรียกว่าประดับประดาสถานที่ถวายพระเพลิงอย่างยิ่งใหญ่ มีดอกไม้มีไม้จันทร์มีดอกหอมมีไม้ดอกอะไร เรียกว่ายิ่งใหญ่แต่ว่า พอถึงเวลาที่จะจุดไฟก็ได้พาพราหมณ์แปดคนได้จุดไฟ แต่ว่าก็จุดไม่ติดจุดไฟไม่ติดก็จึงให้พระอนุทะเข้าสมาบัติดูว่าทำไม ถึงจุดไฟไม่ติดถึงไฟไม่ติด ก็จึงได้ <coughs> รู้ว่าเทวดา ไม่ให้ติดเพราะว่ายังรอ พระมหากัสสปะที่ท่านเดินทางมายังไม่ถึงพระกัสสปะเดินทางมาถึงเมืองปาวา ท่านก็ได้เห็นดอกบุญทารบที่ประชาชนได้ถือมาก็จึงได้บอกแก่ พระสงฆ์ว่าตอนนี้พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ให้ทุกท่านรีบเดินทางแต่ว่า พระสงฆ์ที่สำเร็จอรหันต์ก็ปลงธรรมสังเวชแต่ว่ามีพระแก่พระสุภัททะ ก็ได้บอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลาย อย่าไปโศกเศร้าเสียใจเลยเพราะว่าที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ก็ได้ เรียกว่ามีการ บัญญัติพระวินัยก็ทำให้ พระสงฆ์อยู่ด้วยความยากลำบากอันนี้เป็นเหตุแห่งการจาบจ้วงพระธรรมวินัยที่ พระธรรมวินัยก็ทำให้พระมหากัสสปะท่านยกเหตุนี้มาว่าหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ยังมีคน จาบจ้วงพระธรรมวินัยเพื่อจะ รวบรวมพระอรหันต์เพื่อจะทำสังคายนา ทำพระวินัยพระสูตรพระพิธรรมให้เป็นหมวดหมู่หรือว่าติปิฎกะให้เป็น เป็นหมวดเป็นหมู่แล้วก็จดจำได้ง่ายอันนี้ก็เป็นเหตุในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง จากนั้นก็ เมื่อ <coughs> พระกัสสปะเดินทางมาถึงก็ได้ เดินประทักษิณทักษิณทักษิณเสร็จแล้วท่านก็ได้ เดินขอกราบ อธิษฐานขอกราบพระบาทของพระพุทธเจ้า พระบาทของพระองค์ก็ได้โผล่ออกมาพระกัสสปะก็ได้กราบแล้วก็ผุดเข้าไปอันนี้ก็เป็น สิ่งอัศจรรย์แล้วก็ไฟอันเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น แล้วก็ เมื่อไฟ เพลิงสงบลงก็ด้านในก็มีเรียกว่ามีพระธาตุของ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ผ้าขาวหรือว่าอยู่ในที่ นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญให้ เราได้รับรู้ได้รับในส่วนที่เป็นประโยชน์ ที่ พระธาตุของพระพุทธเจ้า